ก็สวัสดีคนดูนะครับ <coughs> วันนี้เดี๋ยวผมจะพาคนดูไป เอ่อหา วิชา อ่า เขาเรียกว่าอะไรดีวะ ขาซันจิเหรอหรือว่าเรียก เออเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันเออนี่นี่วิชานี้วิชานี้ นี่แหละวิชา ลูกเตะนะลูกเตะพายุหมุนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพาไปเลยกดไปเลยปุ๊บ ซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะเป็น อันนี้แรกนะเฟสแรกเราไม่ต้องไปสนใจนะเฟสแรกฆ่ามันไปเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญนะ เอาเป็นว่า เรียนรู้เชิงไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะ พาไปเฟสสองเพราะว่าเฟสที่สำคัญก็คือเฟสสองนี่เลย ก็คือเฟสสองนะคนดูมันจะมีรูป อ่า เหมือนเดิมนะลูกตา ขวามือบนหลอดเลือด อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าตอนที่ผมกดดูอ่ะ มันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนกับไอ้ท่า อะไรวะ skill ม้าไฟนะ ซึ่งตัวนี้นะวิธีการที่เราจะได้มาก็คือเราต้อง parry จังหวะที่มันใช้ skill เตะพายุหมุนนะ parry skill อื่นมันก็ไม่ได้แล้วเนาะเดี๋ยวรอก่อน ยังยังลูกเตะพายุหมุนเรากดนี่ parry ขีดมันจะขึ้นเรา ขึ้นเยอะนะรู้สึกว่าเยอะนะ รอเลยนะเดี๋ยวรอมันเต็มก่อนเดี๋ยวเราค่อยทำการประหารมันนะคนดูนะ เราอย่าไปรีบนะการที่เราจะได้ skill มาเราต้องใจนิ่งๆใจร่มๆไม่ต้องรีบเลยหายใจเข้าลึกๆ <coughs> ซึ่งอันนี้มันก็ได้มา ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีที่จะให้มันเต็มนะผมก็เลยต้อง ทำการฆ่ามันให้ตายเพื่อที่จะไป เล่นรอบต่อไปนะ อันนี้มีคนมาช่วยตีนะ เอออันนี้เดี๋ยวผมทำการเก็บของที่ทำการฆ่ามันไปเลยนะเดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่นะ ไปเริ่ม ไปเริ่มตีมันใหม่นะเพราะว่า มันมัน มันรู้สึกว่าผมเปิดดูอ่ะมันขึ้นร้อยสามสิบ แล้วคือ แล้วคือป้องกัน ก็คือ parry ทำอะไรทุกอย่างมันไม่ขึ้นให้มันให้มันเต็มหลอดอ่ะไม่รู้ว่าเต็มหลอดมันเท่าไหร่สองร้อยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราทำการสังหารตรงนี้เลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเวลาของเรานะ ต้องเกมเร็วหน่อยแล้วกันนะ เออ รู้สึกว่าช่วงนี้แบบไล่หาขวดวิชามา ทั่วราชอาณาจักรเลย เหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทำไหมเดี๋ยวคิดก่อนนะเดี๋ยวมีอะไรที่ยังไม่ทำเดี๋ยวไปทำนะ แต่เราช่วงนี้ขอเก็บ วิชาก่อนนะวิชาวิชาติดตัวก่อน ไหนยังวะตายยัง ตายหมดแล้วเออหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อ่าเก็บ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  ซึ่งของตัวนี้มันก็ อ่าสำคัญอยู่นะ สำคัญอยู่แหละมันเนี่ยสำคัญอยู่ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปตีต่อเลยแล้วกันนะเพื่อ เป็นการเสียเวลานะ อ๋อ เสียงหายไปแล้วนะ นี่ไงเลยแถว มัน skill มันเยอะอะแต่ว่ามันได้แค่มัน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 ร้อยสามสิบเองร้อยสามสิบแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย นี่เตะมา นี่คือ เห็นไหมมันร้อยสามสิบแล้วขีดมันไม่ขึ้นเลยผมไม่แน่ใจว่ามัน มันเต็มหลอดมันเท่าไหร่ผมไม่รู้ว่าเกมบั๊กหรือเปล่าเกมบั๊กหรือ ทำไม่ไม่ครบสูตรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวฆ่ามันเลยแล้วกันเนาะ เริ่มใหม่เหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มตีมันใหม่นะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเกมมันค้างหรือมันบั๊กหรือเป็นอะไรเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ขึ้นเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปตีบอสใหม่นะอีกรอบนึงเดี๋ยวขอจัดการเฟสสามก่อน โดนไหมโดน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 เออโดนอยู่ตายแล้วก็เปิดล่มไปเลยเดี๋ยวเพราะว่า มันก็ตีแรงอยู่นะมันโดนโดน หนักๆนะเราอย่าประมาทนะเราพยายามอย่าประมาทดีกว่า โดนเลย ตีไปเลย ไปเลย ไม่ไงเคาน์เตอร์ตีฟันปับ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  เอ่อก็มันไม่มีอะไรแล้วนะผมเดี๋ยวก็ทำการตีไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะขึ้นมรณานะ อ่ามันตายแล้วดู ตีไปเรื่อยไม่ต้องไป เสียดายใช้ดาบไฟตอนไหนวะ รู้สึกว่าเปลี่ยนไปใช้ดาบ รู้สึกว่าเปลี่ยนเลยนะช่างมันตีก่อนแล้วกันเอาหายหายตัวเอาอยู่นี่กระโดดเลยเหยียบเลยปักจังหวะนี้ แยกล่างนะจังหวะนี้มันแยกล่างนะคุณดูสามล่างเราก็ทำการเก็บให้หมดเลย ไม่ต้องไปเหลือไว้นะ ทำไงให้มันครบ ขีดมันครบก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้ว่าเครื่องมันบั๊กหรือเปล่าถ้าใครตีแล้วขีดมันเต็มเต็มก็คือฆ่าได้เลยนะแต่ของผมมันไม่เต็มไม่รู้เป็นไรนะ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊ก หรือว่า มันเต็มแค่ร้อยสามสิบ หรือยังไงเดี๋ยวลองตีใหม่นะเดี๋ยวขอจัดการบอสก่อน ไหนว่าตัวสุดท้ายแล้วไหนว่า มันหายตัวไปเนี่ย ไหนวะอ๋ออ๋อ เฮ้ยมันหายตัวนี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ปกติมันไม่หายนานหายตัวนานขนาดนี้นะ นี่ไงตีแบบหลักการสุ่มมั่วๆซั่วๆอ๋อตัวตีไปนะตัวเรามันสุดยอดอยู่แล้ว อ๋อก็สรุปว่า ได้มาแบบงงๆนะ อืมได้มาแบบงงๆแต่ว่า ก็ต้อง ไปเก็บ ไปเก็บแพรรี่เฟสสองของบอสนะ ให้มาครบร้อยสามสิบ ไม่แน่ใจว่าร้อยสามสิบหรือสองร้อยเครื่องผมอาจจะบั๊กก็ได้นะของใครครบสองร้อยก็โชคดีด้วย ใจเสียหมดเลยคิดว่าจะไม่ได้ ก็เป็นว่าบอสตัวนี้ผมเรียกมันว่าเอออ่าอะไรดีวะ เป็นของบอสหน้ากากสามหน้ากากที่ผมเคยใส่นะตัวเนี้ยมันจะมีสามหน้ากากนะ เออซึ่งเอาเป็นว่าลูกเตะพายุหมุนแล้วกันเนาะ ก็ได้มาแล้วนะ ก็สำหรับใครที่ ต้องการหาวิชานู่นนั่นนี่หรือไม่เข้าใจวิชาไหน ก็ดูไล่ดูคลิปได้นะ เพราะว่าการมีวิชาติดตัวก็มีข้อดีเยอะเลย เอาเป็นว่าคนดูผมขออนุญาตทำการเก็บของบอสแล้วก็ จะ ลงแล้วนะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้วนะ สาระมันก็มีแค่นี้แหละเนาะ เออ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า คลิปต่อไปไม่รู้ว่าจะหาวิชาหรือหาอะไรมาให้ดีนะ เดี๋ยวค่อยรอติดตามดูกันต่อไปแล้วกันนะ เอาเป็นว่าผมบ๊ายบายแล้วกัน ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน